ยักษ์ชั้นสูงนั้นโดยส่วนใหญ่เกิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดขึ้นแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ทันที มีความเป็นอยู่สุขสบาย เสวยทิพยสมบัติมากมาย อย่างเช่นยักษ์เทวดาในระดับสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา แต่ถ้าเป็นยักษ์ระดับภุมมเทวาชั้นล่าง จะมีความเป็นอยู่ค่อนข้างฝืดเคือง ยักษ์ยาจก ต้องลำบากในเรื่องอาหาร คือนอกจาก มักโกรธแล้วยังตระหนี่ ยักษ์ภุมมเทวาระดับล่างบางตนก็อาจจะลำบากเรื่องที่อยู่อาศัย ไม่มีวิมานเนี่ยจะอยู่ต้องอุ้มลูกซัดเซพเนจร แสวงหาอาหารที่มนุษย์ทำหกหรือตกหล่นเรื่อยไป แต่ไปกินของละเอียด นี่ ดังเรื่องยักษินี และบุตรน้อย ซึ่งเป็นยักษ์ภุมมเทวา ผู้หญิง ยักษ์ภุมมเทวาสตรี ระดับล่าง ที่มีความเป็นอยู่ฝืดเคืองยากจน ไม่ค่อยจะมีอาหารกินนัก วันหนึ่งพระอนุรุทธะอรหันตสาวกผู้เลิศทางด้านทิพยจักษุ ได้ลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งนั่งสาธยายทบทวนบทธรรมะอยู่ ในการนั้นยักษินีตนหนึ่งอุ้มบุตรน้อยชื่อปิยังกระ แสวงหาอาหารตามกองขยะ รวมกระทั่งของเสียที่มนุษย์ถ่ายและถมทิ้ง ของที่มนุษย์ถ่ายกับมนุษย์ถมเนี่ย คืออาหาร เลิศรสของยักษ์ นางได้อุ้มบุตรน้อยแสวงหาอาหารมาตามลำดับจนถึงที่พัก ของพระอนุรุทธเถระ ได้ยินเสียงของพระเถระซึ่งกำลังสวดสรภัญญะอยู่ เสียงนั้นได้ชำแรกผิวหนัง ทะลุไปจรดถึงเยื่อในกระดูกนี่เป็นข้ออุปมานะ คือเข้าไปถึงใจของนางยักษ์ แล้วก็ยึดครองใจของยักษ์ไว้อย่างแนบแน่น จนกระทั่ง ไม่มีเรื่องอื่นแทรกเข้ามาในใจเลย ไม่ฟุ้งเลยลืมไปเลย ทุกเรื่อง เธอฟังเสียงสาธยายธรรมของพระเถระ เสียงนั้นได้ตรึงเธอให้อยู่นิ่งๆฟังธรรมไปเลยลืมคิดถึงเรื่องการแสวงหาอาหาร ลืมเรื่องแสวงหาอาหารเลย เห็นไหม เธองามแบบยักษ์ ส่วนทารกยักษ์ นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษากันอีกนะ ไม่มีความคิดที่จะฟังธรรมเพราะยังเล็กมาก ได้ถูกความหิวบีบคั้นก็ร้องไห้ หิวหิวบอกแม่หิวหิวหิว แม่ยักษ์ก็บอกว่า ลูกปิยังกะ ลูกอย่าทำเสียงดัง พระภิกษุกำลังกล่าวบทธรรมอยู่แม่จะฟังธรรมสักหน่อย ลูกเงียบๆไปก่อน เฉยๆว่าแล้วก็ส่งสายตา มองลูกด้วยความเอ็นดู แต่ก็เป็นสายตายักษ์ เรารู้ธรรมะแล้ว เราจะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เราจะไม่กล่าวเท็จทั้งที่รู้ เราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เพราะเราอยากจะพ้นกำเนิดยักษ์ที่อดอยากยากจนนี้ เทพียักษ์ มารดายักษ์ได้ ลำพึงออกมาเลย เราจะต้องรักษาศีล เห็นไหมจ๊ะ นางยักษ์พูดถึงศีลห้าที่ตนได้สมาทานโดยฟังจากพระเถระ แล้วก็ปลอบบุตรน้อยให้หยุดร้อง ลูก เราจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ แล้วเราจะได้พ้นจากกำเนิดยักษ์ซึ่ง หาอาหารก็ยากยากลำบากถึงป่านนี้ทีเดียว ร่างกายเราก็ไม่งามเลย ไม่งามเลย อีกเรื่องหนึ่งที่นางยักษ์ต้องอุ้มลูกหญิง แสวงหาอาหารประเภทที่มนุษย์ถ่ายและถ่มออกจากร่างกาย ซึ่งแสดงถึงการจะต้องเลี้ยงดูบุตรที่เกิดจากครรภ์ของตน วันหนึ่งเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแวดล้อมไปด้วยภิกษุหมู่หนึ่งซึ่งมากราบถวายบังคมเพื่อฟังธรรม พระบรมศาสดาทรงทราบอัธยาศัยของภิกษุเหล่านั้น จึงทรงแสดงธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องพระนิพพานคล้อยตามอัธยาศัยของท่านเหล่านั้น นางยักษ์อุ้มลูกหญิงจูงลูกชาย มาถึงประตูวัดพระเชตวันได้เห็นเหล่าภิกษุนิ่งสงบฟังธรรมอยู่ ก็ได้ เดินเข้าไปในวัดด้วยประสงค์จะแสวงหาอาหาร ที่หกหกตกตกหล่นหล่นนะไอ้ที่ไม่ตกไม่หล่นไปเอาของเขามาไม่ได้นะ พอไปเอาแวบหาย แต่ถ้าตกหล่นเขาไม่เอาแล้ว อย่างนั้นมีสิทธิ์ ที่นี่พอเข้าวัดไม่ใช่เข้าง่ายๆนะที่วัดที่จะมีเทวาอารักษ์เนี่ย เทวดาอารักขเทวาหรือรปภ.ที่ซุ้มประตูวัด แต่ว่าเป็นรปภ.ระดับไฮโซ คืออารักขเทวา ที่วัดพระเชตวัน ก็มองดู แล้วก็รู้ จิตใจของเธอ ในทิพจักขุว่า นี่เธอเข้ามาไม่ได้มาเบียดเบียนภิกษุ หรือผู้ใดเลย แต่เธอมาคราวนี้เธอจะได้ประโยชน์จากการฟังธรรม ในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกำลังจะทรงแสดงธรรมแด่พระภิกษุ ก็ เปิดเลย เปิดทางให้ เห็นไหมจ๊ะ นี่เข้าไปแล้วรปภ.ไฮโซเปิดแล้ว นาง ได้ยินพระสุรเสียงอันไพเราะของบรมศาสดา ซึ่งทรงแสดงธรรมอยู่ นางก็ยืนนิ่ง ฟังธรรมประดุจถูกสะกด อยู่ท้ายศาลา คือ ล็อกบุญมาถึงบุญเก่าเธอได้ช่อง ทำให้เธอหยุด แต่เดิมนี่นะทำมาก็มองหาแต่อาหารอย่างเดียวแต่วันนี้บุญเก่าได้ช่อง จะหมดกรรมแล้ว แต่ว่าธิดายักษ์สิ ที่ แม่อุ้มอยู่น่ะ มันหิวอะ เพราะว่าแม่ยืนอยู่นานไม่ไปหาทีบอกแม่หนูหิวหนูหิว หนูหิว กล่าวปลอบลูกว่าลูก นิ่งสักครู่เถิด พูดด้วยเสียงยักษ์ เสียงยักษ์ที่ผ่านลำโพงแตกๆลูกอุตราให้แม่ฟังธรรมจบก่อนนะลูกนะ ลูกรู้ไหมเรานะไม่ได้รู้พระสัจธรรมเลยนะ สัจธรรมอ่ะคือธรรมมันงามที่ จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ไปมีความสุข เราจึงต้องมาทุกข์ยากลำบาก เราไม่เคยมีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเลย เราจึงทำไม่ถูกเนี่ยเราดำเนินชีวิตผิดพลาด เราจึงต้องทุกข์ยากลำบากอย่างนี้รู้ไหม เราต้องแสวงหาอาหารด้วยความหิวกระหายอย่างนี้ ลูกอุตรา เราก็หันมาทางลูกชาย รูปบัณฑิตรู้ความประสงค์ของมารดา ก็ได้พูดสนับสนุนมารดาเลยว่า แม่ หนูจะไม่พูดแล้วล่ะ แม่ตั้งใจฟังทำไปเถอะ น้องอุตรา น้องนิ่งเถอะ ให้แม่เขาฟังธรรมก่อน แม่ก็ alert หันไปมองดูลูก ด้วยดวงตาที่ alert ยิ้มอย่างสดชื่นทีเดียว ทั้งหมดนั้นน่ะอยู่ในคลองธรรมจักขุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเห็นอุปนิสัยของนางและลูกชาย ที่จะบรรลุโสดาบัน จึงเปลี่ยนบทพระธรรมเทศนา โปรดทางนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปโปรดพระ โปรดยักษ์โปรดภิกษุ หันมาแสดงอริยสัจสี่ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ แล้วก็ดับทุกข์คือหยุดความอยาก แล้วก็ เห็นมรรค ดวงใสๆเห็นไหมจ๊ะ พูดเรื่องทุกข์ไปเรื่อย ทุกข์เกิดจากความอยาก ต้องหยุดความอยากเรียกว่านิโรธะ แล้วมรรคจะเกิดเป็นดวงใสๆ ฟังนิ่ง เลยเข้าถึงกายธรรมโสดาบัน หน้าตัก5 วาสูง5 วา เว้น ลูกหญิงอุตราไม่ได้บรรลุธรรมเพราะเธอยังเด็กเกินไป ยังเด็กเกินไป เมื่อได้บรรลุธรรมแล้ว โรคฝีหิดและหูด ได้หายจาก ตัวไปทั้งแม่และลูก นางได้สมบัติทิพย์ และก็ได้ต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้พระคันธกุฎี ที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่อยู่ เลื่อนฐานะขึ้นมาเป็นยักษ์ลุกขเทวา พุทธอันมา เรื่องราวก็จบด้วยประการฉะนี้จ้า